วันนี้ก็วันที่สองของการเที่ยวปักกิ่งนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ จากที่พักอยู่ใกล้กับสนามบินเนาะ เราก็ตรงมาที่ยังเมืองGubeiนะครับ ใช้เวลา ประมาณ สอง ชั่วโมงนิดๆเนาะก็เออเราจะเป็นการเช่ารถตู้นะครับพอดีติดต่อจากคุณอีริกเนาะผ่านเว็บไซต์ลองเข้าไป search ดูในเว็บของตัว เอ่อ ค้นหาเนาะรถเช่าปักกิ่งเนี่ยก็จะมีเว็บหนึ่งที่ชื่ออีริกเนาะซึ่งเข้าใจว่า ลองติดต่อดูติดต่อง่ายนะครับ ผ่านอีเมลก่อนแล้วก็ add WeChat คุยนะครับเขาเป็นคนที่คุยง่ายแล้วก็โต้ตอบเร็วมากนะครับ แล้วก็ราคา ก็มาตรฐานเนาะจากที่ผมเทียบมากับอีกเจ้าหนึ่งหรือว่าเข้าไปเทียบกับเรื่อง cruise เนี่ย ก็ราคา จะดีกว่าเล็กน้อยนะครับ แต่ก็ ไม่แพงมากก็ลองแนะนำเนอะเรื่องการติดต่อก็ไว้ใจได้นะครับแล้วก็ มารับตรงต่อเวลามากจริงๆเนาะเราก็ติดต่อน่ารักมากๆเลย ตอนที่เดินทางไปเนี่ยใช้เวลายิงยาวครั้งเดียวเลย สอง ชั่วโมงรวดเนาะอยู่เพลินๆนะครับมีวิวมีสวยงาม ตาม ท้องถนนเนี่ยเมืองเขาสวยงามนะครับเป็น tourist แต่ถ้าใครมีการอยากเข้าห้องน้ำ อันนี้ทางผมไม่ได้พักเลย เนาะก็เลยไม่รู้ว่ามันมีที่พักหรือเปล่า หรืออาจจะมีแต่เราไม่ได้แจ้งเขาเนาะเขาก็อาจจะไม่ได้พักให้อันนี้ก็ตรงมายาว ซึ่งพอตรงมาแล้วเนี่ย คนอีริกเอง พยายามจะพาเราเข้าไปในโรงแรมนะโดยเขาก็ แจ้งกับทางเจ้าหน้าที่อะโชว์ตัวเอกสารเนาะการ booking ให้กับทางเจ้าหน้าที่แต่เจ้าหน้าที่บอกว่าเอ้ยต้องไปซื้อตั๋วก่อนนะครับเขาก็เลยพาเราไป drop ไปอีกที่หนึ่งซึ่งจากเท่าที่ฟังมาในเน็ตกับเพื่อนที่ไปเที่ยวมาหลายๆคนจะโดนไป drop ไว้แถวๆนั้นก็คือตรงโรงจอดรถนะครับแล้วก็เขาก็จะมีเป็นเหมือน เหล็กโครงเหล็กเนาะแล้วก็ทำเป็นผ้าใบกั้นในนั้นก็จะมีเป็นรางเหล็กเอ่อรางชั้นวางเป็นล็อตๆไว้เลยเนาะแล้วก็เห็นผู้นักท่องเที่ยวออกมาแล้วก็ไป เนาะซึ่งตอนแรก เราไปเราก็งงเราก็พยายามไปคุยติดต่อกับเจ้าหน้าที่แล้วก็ ไม่เข้าใจ เขาก็พูดแต่จีนหมดเลยเนาะแล้วทางเราเองก็พูดจีนไม่ได้ด้วยก็กลายเป็นปัญหาก็ยืนงงอยู่ตั้งนานว่าเฮ้ยแล้วเขาจะ เอากระเป๋าเราอะมาส่งที่โรงแรมได้อย่างไรเพราะว่าเราเข้าใจว่ามันมีกระเป๋าอยู่ตรงนั้นเนี่ย แล้วนะเขาน่าจะมีคนมารับ เอาไปส่งที่โรงแรมให้เนาะปรากฏว่าดูอยู่สักพักหนึ่งเราก็เห็นเหลือบไปเห็นตรงป้ายสแกนเนาะซึ่งต้องใช้ WeChat ในการสแกน เราสแกน WeChat ปุ๊บมันก็จะขึ้นมาให้เราก็ต้องกดแปลภาษาก่อนเพราะว่าเราก็ภาษาจีน ไม่ได้เนาะ แล้วมันก็จะมีบอกว่าเอ้ยเป็น เอ่อ luggage deposit กับ Luggage Transportation นะ ถ้าตามที่ เออมันแปลออกมาเนอะแล้วก็คลิกไปที่ Transportation เมื่อเข้าไปแล้วเนี่ยเขาก็จะมีบอกว่ากระเป๋ามีกี่ใบเนาะแล้วก็ให้มีเลือกว่า สถานที่ตัวของที่พักเราอยู่ที่ไหน ซึ่ง พอแปลเป็นภาษาอังกฤษปุ๊บหาที่พักหาชื่อไม่เจอ แล้วที่พักก็ไม่ใช่น้อยๆนะครับ อันนี้คือผมจอง ถ้าในทริปเนี่ยจะชื่อ Yanxing Hotel เนาะไอ้ Yanxing Hotel ซึ่งมันอยู่ในตัวเมืองกุยเออ Gubei นั่นแหละ ปรากฏว่าหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ เราเลยเปลี่ยนเป็นภาษาจีน ปรากฏภาษาจีน ความสามารถเราก็ไม่ถึง หาชื่อจีนไม่เจอเนาะพยายามหาแล้ว แต่ว่ามันเป็นคำเฉพาะ เราก็เลยไปหาเจ้าหน้าที่แล้วก็บอก เอ่อช่วยหาให้หน่อยเนาะเราก็ชูตัวมือถือแล้วก็กดเปลี่ยนเป็นภาษาจีนให้เขาเนาะ แล้วก็เอ่อบอกเขาว่าเออ可以帮我找酒店นะครับ ก็คือ 帮我ก็คือช่วยฉันเนาะ 找ก็คือหา酒店ก็คือโรงแรมเนาะปรากฏว่าเขาก็ search แป๊บหนึ่งเนาะแล้วเราก็เอาไอ้ตัวของ บัตร booking ให้เขาอะเขาก็ search เจอปรากฏในทริปชื่อ Yanxing Inn Hotel เนาะแต่พอแปลกลับเข้ามาชื่อเป็น Jade Hotel นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใคร ไปที่ เวลาไปเลือกตรงเนี้ย งงสับสนไปถามเขาดีกว่าเนาะเพื่อความมั่นใจ เพราะว่าถ้าเราเลือกผิดเราอาจจะไปโรงแรมผิด เนาะเพราะอันนี้มันทำ self-service มาก ๆ เลย พอเราทำเสร็จนะครับ ก็ กดเสร็จปุ๊บกดยืนยันนะครับ แล้วก็ใส่ชื่อใส่เบอร์โทรอะไรเงี้ย ซึ่งเบอร์โทรผมก็ใส่ไม่เท่าไหร่ก็ใส่ไม่ผ่านเจ้าหน้าที่เลยมาใส่ให้เป็น ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เนาะมันก็จะได้ตัวเลขครบ สิบเอ็ด ตัวแล้วเขาก็ เอ่อได้ Booking ปุ๊บเขาจะมาสแกนตัวของ หน้า คิว อาร์ code ของเราแล้วก็ เขาก็จะป้ายไปแปะ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะไปส่งให้ จากนั้นเราก็จะเดินไปขึ้นที่ที่ตัวของ Shuttle Bus เนาะ Shuttle Bus ก็จะพาไปส่งเราเนี่ยที่ ตัวของ เอ่อซื้อตั๋วเข้านะครับ ซึ่งพอเรามี พักที่เนี่ยค่าตั๋วเข้าเนี่ยเราจะได้ลดราคาเหลือคนละ แปดสิบ หยวนเนาะถ้าทำถ้าจะไม่ผิดน่าจะจากจาก หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็อยู่ที่ประมาณ แปดสิบ หยวน แล้วเราก็ไป ทำการ ซื้อตั๋วเสร็จ อ่าหยิบได้เลยพี่อ๋ออันนี้
อ่า
โอเค อ่าพอเราตอนนั้นเราซื้อตั๋วเสร็จเนาะเราก็ไปที่ ในส่วนของแวะกิน Starbucks ก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนั้นคือเราก็เริ่มหิวแล้วก็อยากจะเติมพลังเนาะก็เพื่อนๆกิน Starbucks เสร็จปุ๊บเดินออกมาถ่ายด้านหน้า แล้วก็เดินเข้าไปในตัว เมืองของ Gubei นะครับ เวลาเดินไปมีสองทางเนาะ ทางแรกก็คือเดินปกติ อีกทางนึงก็คือเดินไปขึ้นรถ ซึ่งตอนนั้นเราเองเนี่ยเราหิวแล้ว เราก็มองว่าถ้าเราเดินไปเนี่ยมันอาจจะไปถึงข้างในช้า เราก็เลยไปนั่งรถ ก็รอรถไม่นานนะครับ เขาก็จะมีรถคันใหญ่มารับ แต่ว่าลงที่ไหนอันนี้แหละที่ยากเนอะ เราก็เน้นว่าเฮ้ยอยากลงตรงไหนก็ได้ <laughs> เราก็ดูแผนที่ ว่าเอ้ยมันไปถึงว่าจุดไหนเราก็ลงนะครับ ซึ่งมันลงได้ทุกจุดเลย ก็ ลงเสร็จแล้วก็เลี้ยวเข้าไปด้านขวา แล้วก็จะเข้าไปในตัวเมืองเนอะ ซึ่งเมืองที่นี่ต้องยอมรับว่าก็สวยหลายมุม นะครับ ก็สามารถเดินได้แล้วเราก็เดินหาร้านอาหาร ซึ่ง ร้านอาหารใน A-Map เนาะ ก็อย่างที่รู้กันว่า Google Map ใช้ไม่ได้ เราต้องใช้ A-Map ก็มีร้านอาหารแนะนำเนอะ แล้วก็มีคะแนนให้ ซึ่งตอนแรกเราก็เดินหาอยู่แป๊บหนึ่ง เราก็เริ่มหิวมาก ก็เลย มองว่า เอ้ย ร้านตรงนี้แหละ ลองเข้าไปดู ซึ่งปรากฏว่าร้านตรงนี้ก็คือร้านเดียวกับที่เป็นโรงแรมของเรา ก็คือเป็นทั้งโรงแรมเป็นทางร้านไปด้วย เนาะ ซึ่ง ร้านตรงนี้ผม เอ่อ อาจจะขอขึ้นชื่อให้นะ ผมยังจำชื่อไม่ได้ว่าชื่อว่าอะไร ก็จะเป็นร้านอยู่ที่โรงแรม เมนูเด็ดของเขาเนี่ยที่ทุกคนสั่งเลยก็คือเป็น ปลา เอ่อ หม่าล่าเนาะ ซึ่งมันจะเป็นปลาแบบเต็มตัวนะครับ แล้วก็มีหม่าล่า แล้วก็มีพวกฟองเต้าหู้ผักต่างๆเนาะ ซึ่งทุกโต๊ะสั่งเหมือนกันหมดเลย แล้วเขาเสิร์ฟมาถาดใหญ่มาก อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด หยวน นะ ก็ถ้าเทียบ เอ่อ มากันห้าคนก็ตกคนละ ร้อยสี่ ร้อยสี่สิบแปด บาท แล้วก็จะมีผัดผักก็จะมีสั่งมาสองอย่างก็คือ ตัวของ กะหล่ำดอก แล้วก็ตัวของ ถั่วฝักยาว และอีกอันหนึ่งก็จะเป็นหมูทอด ซึ่งหมูทอดเนี่ยตลกมากคือเราดูในเมนูเนาะ มันเป็นหมูทอดแบบคล้ายๆหมูแดดเดียวเนี่ยแหละ แล้วปรากฏว่าพอมาเสร็จเนี่ยกลายเป็นหมูชุบแป้งทอด คือแป้งจริงๆแป้งแบบสีเหลืองอร่ามเลยนะ ปรากฏว่าพอกินไปปุ๊บเนี่ยหมูตัวนั้นเนี่ยมันเป็นหมูของ ตัวยี่หร่าเนาะ ถ้าถ้าใครไม่ชอบยี่หร่าอาจจะไม่ เอ่อ หมูตัวเนี้ยจะไม่ผ่าน แต่พอดีผมก็ ชอบอยู่ก็รู้สึกโอเค ส่วนผัดผักที่นี่ต้องยอมรับว่ากินมาสองมื้อแล้ว ผัดผักที่ ร้านอาหาร ผัดได้เยี่ยมมากเลย มันรสชาติมันแบบเข้มข้นอ่ะ เข้มข้นกว่าอาหารไทยเยอะ มันจะมีความเค็มออกเปรี้ยวเล็กๆ ปลายๆเนาะ แล้วก็รสชาติ ทุกชิ้นเนี่ยมันแบบ เข้าเนื้อมากเลย เดี๋ยวถ้าใครมากินก็อย่าลืมกินตัวของพวกผัดผักด้วย อ๋อ มีอีกอันหนึ่งคือตัวของ กุ้งทอดเนาะ มันก็เป็นกุ้งตัวเล็กๆนะครับ ส่วนเมนูเด็ดของเขาที่บอกว่าเป็นปลาตัวนี้เนี่ย ก็รสชาติอร่อย แล้วก็พริกเนี่ย เขาก็มีถามว่าเผ็ดไม่เผ็ด เราก็บอกว่าล่าอี้เตี่ยนเตี่ยนก็คือเผ็ดเล็กๆนะครับ ก็ รสชาติก็ดี พอหลังจากที่เรากินเสร็จเนี่ย เราก็เข้าไปเช็คอินกับเขาเนาะเราเห็นกระเป๋ามันมาแล้วเอ้ยกระเป๋าเร็วมากกระเป๋ามาวางไว้ พอเราไปคุยกับเขา บอกว่าเราจะมาเข้าพักเนาะสอง ห้องเขาก็บอกว่าเอ้ยเหมือนมันมีแค่ห้องเดียวอันนี้จากเท่าที่ฟังมานะแล้วเขาก็พยายามคุยกับเราแล้วก็ติดต่อกับเจ้าหน้าที่นานมากเขาก็ มีความตั้งใจเยอะนะครับว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเขาก็พยายามหาหาเราก็เอา booking ให้เขาแล้วก็เอาเปิดหน้ามือถือให้เขาดูว่าเอ้ยเนี่ยมัน booking มาแล้วนะสองห้องอะไรเงี้ย ทำอยู่ประมาณสิบห้านาทีกว่าๆก็ สรุปได้ห้องนะครับทางผมก็จะได้ห้องเป็น สี่คนนะครับแต่ว่าพอดีผมมาพักสามคนเนาะหาข้อมูลให้ดูก่อน นะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นห้องเนาะซึ่งห้อง มีความคลาสสิกนะครับนอนได้สี่คนเนาะแล้วก็อุปกรณ์ครบจะเอาด้านนอกตรงนี้ออกไปเนี่ยมันจะเป็นลำธาร ตอนเช้าน่าจะสวยเนาะแต่ว่ามันเป็นเหมือนห้องใต้หลังคาแล้วเพราะว่ามันอยู่ชั้นสองเนาะน่าจะมีแค่สองชั้น ก็ ดูดีนะครับทุกอย่าง Facility ดีหมดทุกอย่างเลยนะแต่ห้องเพื่อนอีกคนหนึ่ง ก็เป็นสองคนจะอยู่อีก อีกอีกย่านหนึ่งจะเป็นกลายเป็นต้องไปขึ้นอีกประตูหนึ่งเนาะ พอหลังจากเราเก็บห้องพักอะไรเสร็จเออเก็บของห้องพักเสร็จเราก็ไปกันต่อที่ตัวของ เดินเที่ยวละเราก็มีเป้าหมายที่จะไปของด่าน Simatai เนาะ เราก็เดินไปเรื่อยๆเนาะซึ่งถ้าใครอยากจะแวะกินอะไรที่ดังๆแนะนำให้เดินตามทางไม่ต้องรีบไปเนาะถ้าใครจะขึ้นด่าน Simatai ตอน ตอนเย็นตอนค่ำเนี่ย มันจะมีเวลาถ้าเราไปตั้งแต่สิบเอ็ดโมง สิบเอ็ดโมงเนี่ยเรากินข้าวจนถึงประมาณสองโมงเนี่ยมันมีเวลาจริงๆเนาะอย่างผมเนี่ยเดินไปเนี่ยแต่ละจุดถ้าเราเดินตรงไปตามทางหลักของมันเลยเนี่ยเราจะเห็นร้านต่างๆที่ดังๆวิธีการสังเกตร้านดังก็คือร้านที่มีคนต่อคิว นะถ้ามีคนร้านต่อคิวปุ๊บถ้าสนใจจริงๆไปต่อไม่นานเนาะถ้าเราแบบมองว่าเฮ้ย เดี๋ยวจะไม่ทันหรือนาน มันเร็วมากนะครับในเอ่อทุกคนก็ต่อแถวกันหมดเลยก็ ก็ได้หมดนะแต่ว่าผมอ่ะเดินเดินเลี้ยวไปที่คนน้อยก็เข้าใจว่าเฮ้ยไปคนน้อยไปถ่ายลงถ่ายรูปปรากฏ ไอ้ร้านอาหารที่เราอยากกิน กลับเดินกลับไม่ได้เดินผ่าน ซึ่งตอนนั้นเองก็คือเราเดินไปทางขวาเนาะทางอย่างมันตรงไปอันเนี้ยมันมีเหมือนเป็นเป็นสามทางตรงๆไปเนาะเราไปทางขวาก็คนน้อยถ่ายรูปเล่น แต่พอเราไปถึงด่านเอ่อตรงตั๋วเนี่ยซื้อตั๋วแล้วก็ไปคุยกับเขาว่าเอ้ยเราจะมาซื้อตั๋ว เขาก็บอกจะขึ้นช่วงบ่ายหรือช่วงเช้าเอ้ยช่วงช่วงบ่ายหรือช่วงค่ำแล้วถ้าช่วงบ่ายก็คือจ่ายแล้วก็คือขึ้นได้เลยหรือว่าแต่ถ้าช่วงค่ำเนี่ยก็คือต้องมาอีกทีนึงหกโมงเราก็เหลือบไปเห็นเฮ้ยมีเวลาสองชั่วโมงเนาะ เราก็เลยโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะกลับมาซื้อแต่ว่ามันมีสแกนอยู่มันสามารถซื้อผ่านออนไลน์ได้เนาะผ่าน WeChat แต่จากที่ลองดูมา step มันเยอะแล้วมันก็มี option อะไรเต็มไปหมดเลย ก็เลยมองว่าเอ้ยเดี๋ยวเราจะกลับมาซื้อที่ ตัวของ เอ่อ ไอ้ตรง เคาน์เตอร์ตรงนี้แล้วกันเนาะเราก็เข้าห้องน้ำแล้วก็เดินกลับมาเนาะ เดินกลับมาแล้วก็เดินไปเดินมาเนี่ยคือใช้เวลามีเวลาเดินจริงๆนะมันก็จะเห็นทุกอย่างในนั้นถ่ายรูปเล่นมีเวลาค่อนข้างเยอะถือว่าเป็นการใช้เวลาที่คุ้มค่าเนาะเราก็กลับมาเจอร้าน อันนึงเนาะมันจะเป็นคล้ายๆ ที่มองแรกๆเนี่ยมันจะเป็นคล้ายโคนนะครับแต่ว่ามันจะเป็นแป้งแบบแน่นๆทั้งชิ้นเลยแล้วก็จะมีด้านบนจะเป็นเหมือนกับสี่เหลี่ยม นะซึ่งเขาก็จะเป็นวิธีการทำคล้ายๆขนมถังแตกบ้านเรานะชิ้นละ สิบหยวนก็ประมาณห้าสิบบาท ซึ่งวิธีการทำของเขาเนี่ย คิดถึงเตาขนมครกเนาะมันจะมีรู แบบเป็นรูกลมๆทรงกระบอกเขาจะ เทแป้งลงไปชั้นหนึ่งก่อนเนาะเป็นแป้งเสร็จแล้วเขาก็จะใส่พวกเอ่อถั่วแดงนะครับที่เขาเห็นเนาะแล้วก็พวกธัญพืชต่างๆนะครับแล้วก็เทแป้งทับอีกชั้นหนึ่งแล้วไอ้แป้งชั้นที่สองต่อไปเนี่ยมันจะเป็นแป้งที่ทะลุกันเอ่อแนบกันหมดทุกชิ้นเลยมันทำให้เหมือนกับว่า เอ่อเนื้อมันจะเกินขึ้นมาเนาะจากที่เป็นรูอย่างเงี้ยมันก็จะแบบว่ามีเนื้ออยู่ด้านบนตรงนี้เนาะแล้วเขาก็จะโรยพวกเครื่องต่างๆเนื้อพุทราจีน พวกงาพวกถั่วอะไรเงี้ยเออแต่แต่ถั่วเจียวก็ไม่ค่อยสังเกตเห็นเยอะนะแต่ว่ามันเป็นพวก เครื่องค่อนข้างดู เยอะ ก็คนต่อแถวกันซึ่งเขา limit อยู่ที่หนึ่งคนต่อสองชิ้นเนาะเพราะฉะนั้นเราก็ตอนแรกต่อตั้งใจจะซื้อให้เพื่อน กินด้วยก็คือซื้อสามชิ้นแต่เขาไม่ยอมเขาบอกว่าเออต้องได้แค่สองคนละสองชิ้นก็ได้มาเนาะส่วนรสชาติเป็นยังไงคือรสชาติต้องบอกว่าเป็นขนมที่ขนมที่เนี่ยเหมือนกับว่าเรื่องความหวานน่ะ เขาจะหวานไม่มาก นะเพราะฉะนั้นถ้าใครติดหวานอาจจะไม่ผ่านแต่สำหรับผมกินก็รสชาติใช้ได้แล้วก็เนื้อจะมีความเป็นคล้ายๆขนมถังแตกนะครับเพราะก็จะว่าว่ามันเป็นแป้งเดียวกันแต่ว่า เออมันเนื้อมันจะแน่นกว่าแน่นกว่าขนมถังแตกเนื้อขนมถังแตกมันจะเป็น รูแบบบางๆอะไรเงี้ย ซึ่งหลังจากที่กินเสร็จแล้วเราก็เดินไปเตรียมตัวไปขึ้นเนาะ ก็ไปซื้อตั๋วซื้อตั๋วก็ตลกอีกเนาะพอดีคือตอนแรกคุยกับ คนซื้อตั๋วภาษาอังกฤษคล่องเลยแต่พอไปทีหนึ่งปรากฏคนเนี้ยพูดอังกฤษไม่ได้เลยเนาะเราก็ถามถามไปเขาก็งงเราก็พูดคำจีนคำ อังกฤษคำเขาก็ไม่เก็ตเขาก็พิมพ์มาให้เราว่า จะขึ้นใช่ไหมเราก็บอกใช่จะขึ้นตอนเย็นนะเราก็บอกว่าเอ้ยเรามีตัวบัตรเนาะเราก็โชว์ให้เขาดูแต่เขาก็ดูลวกๆนะเขาไม่ต้องแบบทำการสแกนอะไรเขาก็บอกว่าโอเค สี่คนเนี่ยก็คือทั้งหมด เอ่อเท่าไหร่นะ หกร้อย เอ้ยห้าคนเนาะสิบสอง ห้า หกสิบ ก็คือคนละหนึ่งร้อยยี่สิบเนาะซึ่งจริงๆแล้วราคาในการขึ้นตั๋วของด่าน Simatai อ่ะเท่าที่ผมฟังมาถ้าไม่ได้พักในเมืองGubeiเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ จะอยู่ที่สองร้อยหยวนแต่ถ้าใครพักเนี่ยจะได้ลดแปดสิบหยวนก็คือจะเหลือแค่หนึ่งร้อยยี่สิบหยวนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ได้หกร้อยแล้วเขาก็ถามว่า เราจะรวมหรือเราจะแยก เนอะพอดีคือเขาพิมพ์เขาพูดภาษาจีนแล้วก็แปลเป็นภาษาอังกฤษให้เราเนาะซึ่งเราอ่ะก็ตอบเข้าไปว่า separate ก็คือภาษาอังกฤษเนาะแปลว่าแยกแต่เราลืมไปว่าเขาฟังภาษาจีนไม่รู้เรื่อง สิ่งที่เกิดขึ้นคือ เขาก็โอเคเขาก็เข้าไปกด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 ปุ๊บแล้วก็ให้สแกนผ่าน Alipay เนาะซึ่งเพื่อนผมเนี่ยก็สแกนเนาะพอสแกนไปปุ๊บแล้วก็กดตัดจ่ายเข้าไปปุ๊บ สักพักหนึ่งผมก็ไปเหลือบไปดูเพื่อนเฮ้ยทำไมมันหกร้อยกว่าๆปรากฏว่าก็เท่า หกร้อยสิบแปดเหรียญหกไอ้หกร้อยสิบแปดหยวนก็แบบเอ้ยทำไมราคามันขึ้นมาซึ่งเราก็จำได้แล้วว่าเอ้ยเราโดนชาร์จแล้ว สามเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าถ้าใช้ Alipay เนี่ยเกินสองร้อยหยวนเราจะโดนชาร์จ สามเปอร์เซ็นต์ นะเพราะฉะนั้น ครั้งนั้นก็เลยโดนไปละ สามเปอร์เซ็นต์ เนาะซึ่งความผิดเราเองก็คือเราไปบอกเขาว่า separate แต่ว่าเขาฟังไม่ออกนะครับเราอาจจะต้องสื่อสารกับเขาดีๆกับอีกอันนึงก็คือ ถ้าใครใช้มือถือ Android ทุกครั้งที่สแกนปุ๊บมันจะมีโค้ดให้กดเนอะว่าเป็นโค้ดอะไรแล้วมันจะเห็นราคา แต่ถ้าใช้ iOS เนี่ยสแกนปุ๊บมันตัดทันทีเลยมั้ยเท่าที่ผมเอ่อคุยกับเพื่อนมาเพราะฉะนั้นตอนนั้นเนี่ยเพื่อนผมที่กด Android อ่ะเขายิงตุ๊ดเขาก็ใส่โค้ดแล้วก็กดเลยเขาก็ลืมดูราคาไปมันก็เลยเกิดเคสที่ว่าโดนชาร์จไป สามเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า สามเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเครียดไหมก็ไม่เครียดนะเพราะว่าก็ช่วยไม่ได้มันมันผ่านไปแล้วแล้วก็จ่ายไปแล้วมันก็แก้ไขอะไรไม่ได้เนาะ หลังจากที่เราได้ตั๋วเสร็จเนี่ยมันก็ยังเหลือเวลาประมาณ ยี่สิบห้านาทีมั้งผมก็เลย ไป ส่วนของไปรอขึ้น เอ่อกระเช้าเนาะซึ่งคนก็ไปออกันค่อนข้างเยอะเลยซึ่งตอนแรกเราก็กลัวว่าเฮ้ยมันจะเยอะอะไรจะยังไม่ต้องออเนาะแนะนำว่าเราไปนั่งอย่างอื่นก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวเราค่อยขึ้นมาตามมันไม่ต้องไปออหรือไม่ต้องรีบวิ่งเข้าไปเนาะก็จะมีกลุ่มคนที่เป็นตัวของคนจีนเองที่จอมแทรกเนี่ยอันเนี้ยโหมีน้องคนนึง เขาแทรกเข้ามาปุ๊บแล้วเขาก็วิ่งไปข้างหน้าเลยนะแล้วเขาก็บอกเอ้ยเนี่ยครอบครัวฉันอยู่ข้างในครอบครัวฉันอยู่ข้างในสักพักหนึ่งครอบครัวก็ค่อยๆแอบแทรกเข้าไปทีละอันก็เห็นเลยว่าเออเขาแทรก แต่ก็ไม่ได้ทำอะไรเนอะปรากฏว่าพอระหว่างที่เข้าไปด้านในแล้วเราก็เตรียมขึ้นตัวของกระเช้า อยู่ๆผมก็หาบัตรไม่เจอบัตรหนึ่งร้อยยี่สิบหยวนตัวเนี้ยตอนแรกก็คิดว่าเอ้ยมันต้องอยู่ในซอกกระเป๋าสักอย่างหนึ่งนี่แหละแล้วพอดีเป็นคนที่แบกของเยอะเนาะแล้วก็ปรากฏว่าหาหาไม่เจอ สักพักหนึ่งเริ่มขึ้นไม่ได้ละ หายังไงก็หาไม่เจอก็เลยบอกเพื่อนว่า เดี๋ยวขอไปเดินหาก่อนเนาะแล้วเพื่อนก็กลุ่มนึงตามขึ้นไปแล้วอีกคนหนึ่งก็ตามผม ปรากฏโชคดีมากไปเจออยู่ที่พื้น เนาะซึ่งถ้าหากว่าไม่เจอเนี่ยเราจะต้องจ่ายเงินอีก หนึ่งร้อยยี่สิบหยวนเพื่อจะขึ้นไปนะครับจากนั้นพอเราขึ้นกระเช้าไปเนี่ย ด้วยความมืดเนอะบนกระเช้าเนี่ยมันก็จะมองวิวไม่ค่อยเห็นแต่เราจะเห็นแสงไฟแล้วเพราะว่าช่วงตอนหกโมงเนี่ยที่Gubei ตอนนี้เนี่ยมันมืดหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลย ขึ้นไปเนาะซึ่งตอนขึ้นไปเนี่ย เดินนะครับก็ต้องบอกว่า เหนื่อยนะครับใช้เวลาสักพักหนึ่งแต่ว่าวิธีการเดินเนี่ยมันจะมีเหมือนประมาณเป็นแค่รูทเลยคือเขาจะแบ่งเนาะถ้าขึ้นไปปุ๊บเลี้ยวขวาจะเป็นทางตัน เขาจะปิดไฟเนาะมันก็จะเดินไม่ได้ทางซ้ายก็จะเดินตรงไปซึ่งเวลาเดินตรงไปเนี่ยแรกๆก็จะไม่ยากมากนะครับพอเราเดินไปเรื่อยปุ๊บมันจะมีทางทางชันมากๆเลยซึ่งอันนี้เป็นก็ก็จะเป็นตัวหนึ่งวัดใจถ้าเราลงไปได้ปุ๊บเดินลงไปก็จะมีวิวที่มองเป็นสะพานเอ่อโทษทีครับเป็นกำแพงเนาะแล้วก็จะมีไฟสองดวงแล้วก็จะมองเห็นเมือง เมืองGubeiได้แล้วก็ เมื่อเราเดินไปเรื่อยๆเสร็จจะมีทางเหมือนลัดเข้ามา เอ่อกลับเข้ามาที่ตรงเคเบิลเลยซึ่งก็แนะนำว่าถ้ามีแรงเนาะเดินตรงไปแต่ว่าระยะทางก็ เอาเรื่องอยู่เหมือนกันแล้วก็มีความชันเนาะก็อย่าลืมเตรียมรองเท้าดีๆนะครับแล้วก็เตรียมข้อเข่าดีๆ พอเราลงไป เดินปุ๊บถ่ายรูปปุ๊บแล้วเราก็กลับเข้ามาที่เคเบิลแล้วก็นั่งรถลงมาเนาะซึ่งต้องบอกว่าอยู่ข้างบนเนี่ยต้องมีคนพกกล้องดีด้วยนะถ้ากล้องไม่ดีเนี่ยเอาไม่รอดเลยอย่างกล้องผมเนี่ยคือขึ้นไปแล้วสวยจริงมองเห็นทุกอย่างเก็บความทรงจำได้ดีเก็บรายละเอียดได้ชัดเจนแต่ถ่ายรูปออกมาไม่ได้เลย นะครับเพราะว่ามันมืดจริงมันมืดแบบทุกอย่างเลยถ้าแบบถ้ากล้อง iPhone หรือกล้องอะไรที่อาจจะ สองหมื่น อัพ สามหมื่น อย่างเงี้ยอาจจะช่วยท่านได้หรือกล้องโปรอย่างเงี้ยอาจจะดีแต่ถ้าเป็นกล้องแบบ ไม่ถึงหมื่นเนี่ยไม่รอดเลยหรือเป็นกล้องเวอร์ชันเก่าเนาะพอเราลงมาเสร็จปุ๊บ ก็ลงมาด้านล่างแล้วก็เดินเดิน จริงๆมันมีโชว์อีกอันหนึ่งก็คือโชว์ของโดรนผมก็โชคดีที่ได้เจอโดรน เนาะเราก็เลยเดินเข้ามาปุ๊บเห็นโดรนแล้วก็เลยยืนดูเนาะซึ่งปรากฏว่าถ้าเรายืนดูโดรนในโซนที่เป็นน้ำพุกับตัวเอ่อตึกจีนเก๋งจีนตัวนี้เนี่ย มันจะเห็นโดรนบิดไปอีกฝั่งหนึ่งเนาะซึ่งตอนแรกก็งงว่าเฮ้ยทำไมมัน บิดไปเบี้ยวเบี้ยวแบบนั้นแต่ว่าพอดูไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะผสมผสานกับตัวน้ำพุเนาะประมาณสิบเจ็ดนาทีก็ดูไปเรื่อยๆก็ดูเออโดรนมันไม่เบี้ยวแต่ก็พอมองเห็นบ้างว่ามันคือรูปอะไรเนาะ แต่ว่าในตึกอะไรเนี่ยเขามีเล่นเสียงฉูดฉาดมีเพลงเพราะ ก็ดูจนจบเสร็จแล้วก็แวะเข้าไปกินร้านหม้อไฟอยู่แถวๆที่พักเนาะซึ่งร้านหม้อไฟอันเนี้ย จะเป็นหม้อไฟ สแกนจ่ายเราจ่ายเงินเลยแล้วเขาถึงจะมาส่งอาหารเนาะซึ่งก็จะเขาก็จะมีบังคับว่า ถ้าไปห้าคนต้องสั่งทั้งหมดห้าหม้อเนาะหม้อหนึ่งประมาณสิบแปดหยวนแล้วก็มีสั่งกับข้าวกองกลางเออสั่งพวกอาราคาร์ทเข้ามาเนาะมา มาใส่หม้อ ตรงหม้อไฟตรงนี้ได้ แล้วก็น้ำจิ้มมีสั่งเพิ่มด้วย แต่ว่าเด็ดๆของร้านก็จะเป็นกลุ่มของ เนื้อวัวเนาะเนื้อแกะ นะครับ แล้วก็เนื้อแพะพวกนี้แล้วก็มีพวกผัก ผักต่างๆนะก็ กินไปก็ปรากฏว่า รสชาติจะจืดหน่อยก็แนะนำว่าต้องกินกับคู่กับน้ำจิ้มนะน้ำจิ้มก็คนละสิบหยวนนะครับ ก็จะต้องจ่ายรายหัวเหมือนกัน นะแล้วตอนนั้นเราก็กินถึงประมาณสามทุ่มกว่า สามทุ่มครึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็กลับที่พักแล้วลองไปเดินดูร้านค้าอื่นก็เริ่มปิดแล้วก็ค่อนข้างดึกแล้วเนาะก็กลับมากินขนมอะไรต่อแล้วก็แยกย้ายนอน นะครับ ก็วันนี้ของตัวคลิปนี้ก็จะจบประมาณนี้เนาะของเรื่องเที่ยวที่เมือง Gubei ยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามวันที่สามกันเลยนะครับสวัสดีครับ